สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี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 ครับได้ยินไหมครับ
ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่ามันไม่ได้ยินครับ
โอ้ไม่ได้ยินโทษทีโทษทีขอโทษไม่ได้นะ
ขอถอดแมส
สวัสดีครับผม DISPLAY OFFICIAL ครับวันนี้นะครับ 2564 นะครับเราจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเราได้พักผ่อนใช้เวลานานมากในการพักผ่อนเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอที่ให้ท่านผู้ชมได้สนุกเรื่องของของกิน เที่ยวแล้วก็เรื่องของสารพัดสารเพที่ผมอยากจะทำกับคอนเทนต์ต่างๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดตามได้ครับปีนี้ปีของผม <laughs> จำไว้ครับ DISPLAY OFFICIAL ครับอีกครั้งครับช่อง DISPLAY OFFICIAL ครับบ๊ายบาย
อืม
<laughs> สวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัด <laughs> สี่
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับโอ้ยเกลียด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับผม DISPLAY OFFICIAL ครับโอ้โหตอนนี้โอ้โหปีนี้นะปีใหม่นะครับตอนนี้ขอให้สนุกนะครับโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย